รักเคยฉ่ำหวานผ่านมาคืนคม รักไม่ได้สม ทนระทมตรมเศร้า รักเราถูกกีดกัน เงินเท่านั้นที่เป็นกำแพง รักที่พี่ถูกแซง หมดแรงต้องร้องไห้ โอ้นวลน้อง ไม่มองความใน ว่าใครรักเจ้า เท่าชีวา ไฉนมาเปลี่ยนผันลืมการลงคอ น้ำตาตกใน ใจพี่กลัดนอง รักหนึ่งเป็นสองครองแต่ความแพ้พ่ายช้ำใจไม่รู้จักพอ เคยหยอกล้อพนอเคียงกาย แล้วมาเปลี่ยนใจ ใครหนอไม่กลุ้ม เจ็บด้วยรักเหมือนโดนไฟรุม สุมในสวงพี่ ให้แหลกราน ทุกวันชอกช้ำจนใจชา น้ำตาตกใน ใจพี่กลัดนอง รักหนึ่งเป็นสองครองแต่ความแพ้พ่ายช้ำใจไม่รู้จักพอ เคยหยอกล้อพนอเคียงกาย แล้วมาเปลี่ยนใจ ใครหนอไม่กลุ้ม เจ็บด้วยรักเหมือนโดนไฟรุม สุมในสวงพี่ ให้แหลกราน ทุกวันชอกช้ำจนใจชา น้ำตาตกใน ใจพี่กลัดนอง รักหนึ่งเป็นสองครองแต่ความแพ้พ่ายช้ำใจไม่รู้จักพอ เคยหยอกล้อพนอเคียงกาย แล้วมาเปลี่ยนใจ ใครหนอไม่กลุ้ม เจ็บด้วยรักเหมือนโดนไฟรุม สุมในทรวงพี่ ให้แหลกราน ทุกวันชอกช้ำจนใจชา